ก็แย่แล้วมือเดียวเนี่ย
สวัสดีครับนี่คือสารคดีเสียคนนะครับ
ใช่ถ้ากดอีกฝั่งน้ำเงินได้ไหมเนี่ย
วันนี้เราจะมาติดตามเด็กติดเกมกันนะครับ ว่าเขาเล่นอะไรกัน
ได้ถ้าปรับ
จะเล่นพอผ่านไปสัก10 นาทีจะมีเริ่มจะมีมืองอก
ก็แย่แล้ว
สังเกตความเปลี่ยนแปลงที่มือนะครับ มือจะเริ่มค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ
ไม่เห็นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแค่นิ้ว มีแล้วเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนสีที่ช้ำอ่ะ
แย่ เน่จริงๆ
ยังมิดอยู่เลย
แย่จริงไปต่อ
มันมาที่เดิมตลอดป่ะ
ไม่อะ
ไม่
เปลี่ยนทุกครั้ง
เดิน มันเด้งไปเด้งมา
มันเป็นคนปวดกระบาลแย่
เรามาดูโฉมหน้าของเขากันดีกว่า
มามองหน้า
ตั้งใจเล่นเป็นอย่างมาก สุดยอด มือแล้วนิ้วเห็นนิ้วเล็กๆไหมครับ นิ้วที่6 กำลังออกมาจาก
เสียสมาธิ
โอ้แย่
เอาแล้วเอาแล้วนิ้วกำลังโผล่แล้ว
แล้ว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  ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเขาสามารถใช้นิ้วที่6งอกออกมาด้วยความเร็วแสง ความเร็วประมาณ1 millisecond แล้วงอกกลับแล้วดึงกลับเข้าไปได้ในทันทีนะครับ
อะไรอยู่หน้า
เป็น skill พิเศษนะ
เพลงอะไรนะเดี๋ยว
พาวเวอร์ไง
อะไรนะ
Flower
น่า up ขึ้น YouTube ไว้
ดอกไม้ดอกไม้
เพลงดอกไม้
ก็ว่าคุณ
เพลงดอก
เพลงดอก
ใครที่ตั้งใจจะเล่นเกมนี้นะครับ จงเสียกำลังใจซะ แล้วเลิกเล่นไปซะ
นายแกล้งปล่อย
ถ้าท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านยังจะเล่นอยู่อีกนะ
เฮ้ย
นายแกล้งปล่อยทำไม
เฮ้ยเสียคนทำไมแพ้คอมอ่ะ
โอ้โห เห็นไหมครับนิ้วที่6ออกมาแล้ว
ปั๊มคะแนนกัน
เปลี่ยน
อะไรอ่ะ
อัดวิดีโอนี่ดิกจะเต็มไหมเนี่ย
เต็มแน่
1 นาที
ไปเดี๋ยวเอาไปลงตุรกีกัน
อ่านไม่เสร็จหรอก
เพลงยาวไหม
ยากเลย จะจบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาไปลงประจาน
ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้จักเราหรอกตุรกี
เฮ้ยโดนแซะแล้วเฮ้ย
เราจะทำให้รู้จักให้ได้
ปั๊มคะแนนปั๊มคะแนน
ทำไมนายยอมแพ้เอานายแกล้งนายต่อให้คอมด้วยมา
อันนี้มันลูกอะไรวะเนี่ยแม่งอยากเอาไม้ดอกไม้ไฟ ตกลงมาแล้วแบบ
มันคือโฮโฮนั่นเอง
โหแพ้เลย
มันคือหางกระสุนโฮนั่นเอง
โอ้ ดูเด็กแกล้งปล่อยแกล้งปล่อยโอ้
แค่ยังไม่ได้ใช้นิ้วที่หกไง
ปล่อยอะไรแพ้หมด
เออ
เมื่อกี้
แค่
อ๋อ
ใช้นิ้วธรรมดา
แพ้นะครับนี่แค่แพ้นะครับ
อ๋อเมื่อกี้ skill ธรรมดาอ๋อ
เออยังไม่ใช้นิ้วที่หก
มันแวบๆมันต้องมี
อย่าโว้ย
ulti
เอาโว้ย